ค่ำแล้วค่ะ มื้อนี้กฐินน้อยจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงค่ะ
ระวังเลย โอ้บ่ย้านเอาเลย นี่จะแซ่บบ่ครับผม โอ้ย อันนี้นี่พ่อน้อยไปใส่เบ็ดมาได้ดอกครับนี่ครับ อื้อหือ
อืม อาหารถาดเดียวเด้อพี่น้องมื้อนะครับ ตำบักหุ่งกับทอด
จะแซ่บบ่ครับผม
ยับฟ้าว
เขียดทอดปลาครับพี่น้อง
พอแล้วเหรอ
<laughs>
สวัสดีค่ะ เปิดกล่องกับบ่บอก เปิดเลยเนี่ย
เปิดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ใครใครผัวออกกล้องเลยด้วยครับพี่น้องครับผม
เอ้า เว้าเนาะ ค่ำแล้วค่ะ มื้อนี้กฐินน้อยจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงค่ะ มื้อนี้กฐินน้อยเดี๋ยวไปเก็บบักหุ่งก่อนค่ะ มื้อนี้สิตำบักหุ่ง แล้วก็ทอดปลา ปิ้งปลาแดดเดียว แล้วก็ดิ่งพสุธาค่ะ อู้แม่เขียดทรายเด้อ ใส่
โอ้ ทอดปลาบ่ลูกมันปิ้ง
ทุกเมนู
สวัสดีครับพี่น้อง พอน้อยมาแต่ไปทำความสะอาดครับข้างเฮือนพุ่นหรอ ลานงามมะม่วงไม่ได้ย่ามจูดฝนดีคักครับฝนทางกระยาเลยจูดได้ อ่าเผา
ก็คือคนสวนค่ะ
<laughs> เผาทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะครับมีได้เผาใหญ่เอาคาดไปไว้ก่อน <laughs> พอแล้วลูกอันนี้
สั่งสั่งมาจากทางไหนนี่ครับไส้
สกลนครค่ะ
สิเด้อพ่อเบิ่งมันพอเลย
อืม
อำเภอสองดาว
โอ้ดิ่งพระสุธาตัวนี้
เขียด
พี่น้องเอ้ยมีได้กินไม่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้ว่าความแมนมันมีค่อยได้หลายครับ
แพ็คละ แพ็คละเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเก้าบ่
เพิ่นไปได้มาจากทางไหนไส้เพิ่นเลี้ยงบ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังเพิ่นจั่งใดไส้
เขาคงสิไปจับเอานำไร่นำนานี่ล่ะมั้ง
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นมาตากแห้งขาย
เพราะว่าเพิ่นบอกทรายว่าถ้าสั่งแล้วก็คือรอสองสามมื้อเพิ่นจั่งสิได้เฮ็ดให้
สุดยอดเลย
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตามออเดอร์จั่งซี้
อ๋อ
นี่ค่ะ ทอดกินกับตำบักหุ่ง ใหญ่บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่ดอก
เอาหน่อยพอดีแล้วท่าบ่ เสร็จครับเลย
<laughs> ต้อยบักหุ่งกันค่ะ พี่น้อง อย่างดีใส่ตาซะเนาะ
ระวังเด้อไส้
นี่ค่ะ อุ๊ย
จื้อ
ยำบักหุ่งตกใส่หัว
ยับบอกครับยับบอก
นี่นะคะ เวลาเราเก็บบักหุ่งแล้วเราต้องทำอย่างนี้นะคะ
มันสิบ่สกปรกบ่ครับ
เอาก็ไปปาดทิ่มแต่ให้ยางมันอันนี้ยางมันกัดมือคันเถอะเด้ ไปค่ะ
บรรยากาศยามแลงครับผมพบค่ำมื้อนี้สิตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งยามแลงเด้อจ้ามื้อนี้
ทอดดิ่งพสุธา
<laughs>
แซ่บๆกับปิ้งปลาแดดเดียว แม่ปางอั่นเฮ็ดไว้ครับผมพ่อน้อยไปใส่เบ็ดมาได้ปลาคอปลาหยังมาแม่ปางก็เฮ็ดไว้ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับเป็นปลาแดดเดียวครับผมแม่ปางเฮ็ดไว้
ไอ้ตำปลานิลน่ะจ้ะพ่อปู่แม่ย่าแหม
มี อันนี้ปลานิลนี่คือเป็นปลาที่ได้มาจากพ่อใหญ่รุ่นกับแม่ใหญ่ตู่เอามาฝาก
นี่แหละ เจ้าลิโตนเลา
ลูกไผ่นะครับ
ใส่ว่าชอบกินแต่ปลาตัวน้อยเลาก็ไปหามา
แล้วก็ คือแบบว่าทรายเลาจะบ่มักกินปลานิลตัวใหญ่บัดทีนี้ พ่อรุ่นกับแม่ตู่ก็จัดให้ครับผมตัวน้อยสมใจงามๆเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นปลาคอแดดเดียวแล้วครับที่แบบไปใส่เบ็ดนำพ่อน้อยมามาได้ที่มันตายแล้วครับแม่ปางก็เอามาเฮ็ดนี่ครับ ปิ้งกินกับแจ่วแมงดาพี่น้องเอ้ยสุดเท่านั้นอีหลีนะครับนี่ บู๊ยเสียมุกดาหารครับผม ได้ผู้บ่าวทั้งพุ่นบ่ อืม
พร้อมเปิดตัวเร็วๆนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวอันนี้เป็นปลาเนาะ
แม่นค่ะ ปลาช่อนแดดเดียว ปลาหยังนี่ปลาขาว มีฮอดปลาตองเด้อตำ
ปลาทองแดดเดียวก็มี
อันนี้ปลานิลจากแม่ย่าพ่อปู่ โอ้ลำบากเลาอีหลีเนาะ
อืม ลูกไผ่เราเฮ็ดได้ให้ได้หมดล่ะ
อืม อะ ตำระวังเด้อ
โอ้บ่ย้านเอาเลย
ถ้ามันเป็นแดดเดียวมันก็สิทอดง่ายจักหน่อยอยู่ค่ะ บ่ย้านตูดออกเฮ็ดหยัง
ฮะ อ๋อ
บ่ย้านตูดออกทำไม
บ่แมงมันกัดขาก็ต้องขยับเห็นว่าต้องอยู่ซื่อๆได้ใช่ นี่นะครับกระชิ้นหน่อยครับ แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์กระถินน้อยผู้งามเด้
โอ้ เพิ่นตั๋วทรายคัก
เด็กผู้เบาผู้ให้ว่า พี่น้องเอ้ย
ทรายล่ะรู้โตนไอ้ตำ บ่เลือกคนที่หน้าตาดอกค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็ผู้ร้าย
ครับ โอ้ย ใช่เราผู้งามขึ้นเด้แต่ก่อนเราบ่เป็นจั่งซี้เด้ครับพี่น้องครับพี่น้องแฟนคลับสุขุทุกคนครับแต่ก่อนแห้งๆครับ
แม่น แต่กี้ไอ้ตั้มบ่ได้มักทรายเลยค่ะ แต่ว่าเลาแพ้ความดี
<laughs> แต่ก่อนก็เป็นนักศึกษาพยาบาลเนาะครับเนาะ แต่ก่อนต้องไปเรียนไปก็ก็บ่ได้ว่าก็ขอหน้าตาดีหรือหยังดอกผู้ชายไปเรียนอยู่คณะ
เป็นตารัก เป็นตารักอยู่
พยาบาลแล้วแบบว่าก็แบบ แนวไปอยู่อยู่อั่น เมืองผู้หญิงเนาะครับเนาะ ก็มีผู้มาจีบมาหยัง หลายอยู่เดะครับพี่น้องครับ
ชัยชนะ
หนึ่งในนั้นก็มีกฐินน้อยล่ะครับผม
ทรายไปจีบเขา มักเขาหลาย
เพิ่นก็เป็นรุ่นพี่ตะกร้อนำครับ นี่นี่นี่ตาแซ่บบ่ครับผม โอ้ย บ่ได้ย้านน้ำมันเลยซื้อใช่อุ้ยไหมนิดนึง
บ่ไหม้
ปลาตองนี่อู้ก็เพิ่งเห็นเฮ็ดเมนูนี้นะทรายเนาะทอดนี่
อีแม่เลา อุ๊ย พ่อเลามันพอกะเทินสิไปเฮ็ดลาบมันก็บ่พอ
ครับ
ก็เลยตากไว้ ตำมักกิน
อืมเหลืองงามบ่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อปู่แม่ย่าเนาะทรายเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเอามาฝากมาต้อนครับผม วัยรุ่นครับช่วงนี้เพิ่นก็มาหาต่ำดูครับเพิ่นมาส่งของให้ครับผม
ปลาอั่น ปลาเข็งทรายก็บ่กินตัวใหญ่เดะจ้ะ พ่อปู่กับแม่ย่าก็ได้ยากหาตัวน้อย โอ๊ะ บาป
อยู่บ้านต่ำนี่พากันเอิ้นทรายว่าน้องทรายครับผม เพิ่นชินปากเพิ่นฮักเพิ่นแพง ได้การแล้วบ่ครับทราย
เดี๋ยว
สุกแล้วครับ อืม
แซ่บแซ่บเนาะ
โอเคครับ
มื้อนี้เฮ็ดอาหารง่ายง่ายจ้ะ สบายสบาย
ต้องก็กินได้อยู่ดอกครับไขมันสูงก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้บ่คาร่ำ
มันบ่สูงดอก
สูงสูงเลยต้อง เป็นเป็นแบบ <coughs> เป็นไทรอยด์มามาก่อนครับพี่น้องแล้วก็ร่างกายมันเผาผลาญอาจจะบ่ปกติ ช่วงนี้ไขมันกับคอเลสเตอรอลสูงครับ เลยต้องงดของมันของพวกนี้ไปก่อนครับอืมคือเป็นสีสันล่ะทราย
เอ้า ได้อยู่
ได้อยู่เดะเนาะ
นี่เด้
เออเอาโชว์ทางงามล่ะทราย
เอ้า
อืมเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆครับผมหอมบ่ครับหอมบ่ ทอดปลาแดดเดียวแม่ปางครับ นี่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 ครับนี่ ปลาคอเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ปลาคอแดดเดียว ฝานเป็นแสเป็นแสครับผมตากมักหอมๆ
อื้อ เอาลงแล้วจ้ะ
อืม สุกหอมมาเลยครับ ไฟมันแห้งครับผมก็เลยเอานี้มาห้องครับ แห้งเกินประมาณเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกครับ
ผู้ใดอยากนำก็บ่มีขายเด้อจ้ะ
<laughs> อันนี้นี่พ่อน้อยไปใส่เบ็ดมาได้หรอกครับนี่ครับเป็นปลาที่ปลาคอที่มันตายแล้วครับผม แม่ปลาเอามาตากเฮ็ดปลาแดดเดียวครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดหยังต่อครับกระถินน้อยครับ
เดี๋ยวดิ่งพสุธาก่อน
เดี๋ยวดิ่งพสุธาทางใดล่ะดิ่งพสุธาเฮา
นี่ค่ะ
แพ็คละเจ็ดสิบบาทครับผม ใส่สั่งมาจากเพจใดใส่ห้าพ่อแม่พี่น้องบ่อยากกินนำ
เขียดแห้ง อั่น เมืองสกลอิหยังนี่ล่ะ
เขียดแห้งเมืองสกลเนาะในเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวทรายเบิ่งให้อีกเด้อ แชตถามทรายก็ได้เด้อผู้ใดอยาก
เอาคือบ่สวด
เอ้าคือบ่ดิ่ง
ยังบ่ มันคือ
อ๋อ ดิ่งอยู่ดิ่งอยู่ ดีแล้วล่ะ จั่งสิบ่ไหม้
เออต้องไฟอ่อนๆเลยใส่ มันจะไหม้ก่อนสุกเด้
อื้อหือ เป็นตาแซ่บ
แล้วครับ อื้อหือ
ดิ่งไปบ่นะ
ดิงกีดีเลยครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพอชิมเบิ่งหน่อยเด้อเพิ่น
ฮะ
โอ้โห
ชิมเบิ่งเถอะละพ่อ
ขอดเขียดแห้งพี่น้องเอ้ย
เจ็ดสิบเก้าบาทเลยนะ
อ้าวมันกับพ่อซื้อมายังมาใต้นี่
น่ะ
ต้องใส่เป็นร้อยโตพุ่นเด้กว่าสิได้มา
แต่ยาเท่าว่าแต่มันแสบลูกเอ้ยมีถึงร้อยละเจ็ดสิบเก้าไป ถ้ามันเย็นก่อนเด้อพี่น้องมาแล้วลูก น่ากินบ่พี่น้องดิ่งพสุธา
โอ้โห
โอ้
อืม สุดยอดพี่น้อง
เสียง จังกรอบครับ
กรอบมัน อืมได้การปะ
อืม อืม ค่ะพี่เดิมอ่ะ
ทอดดีอยู่บ่ลูกก็ละหมอดทาน
ไม่ละพอ จีบเลย
นี่ครับเป็นวิธี ประหยัดถ่านไปอีกแบบครับครับคันเราเฮ็ดแนวกินแล้วเราใช้บ่หมดเนาะ
ไปดังอีรอบหน้ากะแห้งเครื่องก็เก่าเด้อพี่น้อง
มันก็สิมีความเบาความหยังมันมันก็สิแบบพุงแบบติดดีคักกว่าเก่าครับ
เสียดายครับคันเฮาทิ่มไปซื้อๆกับเป้าประโยชน์เฮาคีบเอามาหมอดไว้ก็ใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึงครับ
ที่เรียบเถอะเด้เรื่องขีดท่านนะ
<laughs>
เบอร์ ครับพี่น้อง
อีพ่อ
ดังสองเธอ
อีแม่อีพ่อเล่นไฟ
วันนี้เอามาร่วมทำ ดังอีอันสองเธอมาดังได้อีกครั้งนึงเลยครับพี่น้องอย่าไปทิมมันเด้อครับผ่านซื้อแพงเด้อ
นะจ๊ะ
สิพามาชมผู้สาวตำบักหุ่งครับผม
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
สาว
สีกตอนปลาแดกก็แซ่บ
สาวใหญ่ครับผม
ใหญ่ละตำใหญ่หมดซุหม้อง
บ่แม่นพูดถึงว่าแบบอันอายุ
โอ้ยจะมันเว้าคือเพิ่นสิเฒ่าบ่เป็นน้อ พี่น้องเอ้ย ความบ่ทันเฒ่าก็หัวล้าน อื้อให้เว้าซะเถาะ
อ๋อหัวล้านมันก็เป็นยีนเด่นเป็นจุดเด่นนั่นล่ะ ธรรมดาคนแบบ
มื้ออื่นตัดผมเด้อมื้ออื่น
คนสิมีหัวล้านติ
<laughs> โอเคโอเค
หัวล้านล่ะล้านเงินล้านคำก็เป็นตาล้านอยู่
มื้ออื่นตัด ได้ยินบ่มื้ออื่นตัดผมเด้อ
ครับได้ครับ ตำปลาปลาแดกครับผมโอ้ปลาแดกแม่ปางครับผมโอ้บ่แม่นครับปลาแดกที่เราสิเอามาขายเอา
ไอ้ตำ
เบิ่งครับปลาแดกปลารวมครับผม เนื้อแบบ คนนะ เนียนๆครับ
เอาตอนนำบ่
ปลาแดกมื้อนี้นี่เอาไปใส่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องหรือว่าสิเอาอั่นเอาพวกออกเอาสากออกก่อนครับ หรือว่าเราสิเอาไปเฮ็ดแนวกินอาหารอีอีสานนี่มันก็แซ่บคือหยังเดะครับ แต่ว่า ทางเราก็สิขายอยู่เดะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังแบบ
เตรียมของอยู่ค่ะ
เตรียมเตรียมกระปุกเตรียมหยังอยู่เพราะว่าเราส่งกระปุกไปแบบนี้บ่ได้เด้อครับ ขนส่งเพิ่นบ่ให้ส่งครับห่ามันไปแตกกลางทาง แม่นหยังน้ออย่าว่าเดะล่ะ
เอาของมาจ้ำ
ปลาแดกอันนี้นอกจากสิเฮ็ดแนวกินอีสานแซ่บแล้วครับตอนมันนี่คันผู้ใดอยากกินปิ้งปลาแดกนี่ห่อใบตองก็แซ่บ ซั้นดอกหวา โอเคบ่ครับเพื่อ นี่ก็เป็นเส้นข้าวปุ้นเด้อครับ คือคือแบบบ่ได้ญ้องเจ้าของดอกครับอันเส้นข้าวปุ้นนี่ครับเส้นข้าวปุ้นนี่
อ่ะถือเอา
แบบว่ามันมันพี่น้องลองซื้อไปลองเบิ่งจักห่อก็ได้ครับหรือว่าไปซื้ออันอิหยังมันสิมีแนวแถมข้าวปุ้นอยู่ครับแล้วลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับนี่มันสิเด้งหอมแซ่บครับผม
คือพอเอาออกมาเลยเด้อในตู้
เหมาะสำหรับแบบว่าผู้ใดอยู่คอนโดคอนหยังอยากกินข้าวปุ้น
เลยลูก
ข้าวปุ้น
ยามเราอยากกินนี่เรา
ขอบคุณบอก
จ้ะ
แบบ
ไว้เลย
ซื้อไปไว้นี่คือได้กินได้ได้เลยครับพี่น้อง เนื้อนี่คือจั่งเส้นสดครับผม เส้นสดเด้งแบบอู้สุดยอดเลยต้องต้องต้องซื้อไปลองเบิ่งครับผม คันให้ตำบรรยายแล้วมันจะบ่เห็นภาพเนาะ อันแพ็กละสามสิบห้าบาทเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ขายของขายของ
เอา
เอาเอา
มันฉันตาลายเหรอติ พ่อมาชิมพ่อ
หอมปลาแดกหวนหวน
หาแนวปรุงๆนี่แหละ ยิบตำมะฮงลูกสาวตำแล้วบาด
กินตำบักหุ่งยามแลง
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องแนวเลยเสียบเอาแนวนั้นล่ะ
ชิมนำ
โอ้ว่ามันละเสือเพนละอีซะนะ
อืม
อืม
แซ่บเนาะพ่อ
แซ่บดีพี่น้องเลย
ขาดยังครับพ่อ
ใส่ผักกะแยง
เพราะเหลียวเห็นผักกระแยง ครับตำมะฮง
นี่เก็บมาตอนเช้าครับ
อืมอืม
อิหยัง
คักเลย
<laughs> อิหยังจั่งใด
<laughs> มันหอมไหมลูก ดีแล้วพอกินข้าวปุ้นมาก ก็รู้สึกว่าข้าวปุ้นนี่มัน นึบ ยำ
พี่น้อง ให้บ่ทานนี่เด้อมื้อนี้ผู้ใดก็ได้ ตอนปลาแดกเราก็อยากออกกล้อง
กรอบนอกนุ่ม
มาเด้
เอเสลอแหละ
อครับ
หือ
เอาเลยครับ
คายพ่อคาย
โอ้ ข้าวปุ้นครับพี่น้อง
ขนมจีน
อืมขนมจีน
อบแห้ง
เอาไปโละจากหน้าที่ลูก
เอา อั่น
วิธีทำกิน
ต้มในน้ำ เอ๊ย ต้มน้ำเดือดเดือดแล้วก็ลงไปต้มในน้ำเดือดสามนาทีค่ะ
ปรับ สามนาที
หลังจากสามนาทีขึ้นมาก็คือแช่ในน้ำเย็น
จะออกเป็นแบบนี้แม่นบ่ลูกบัด
แม่นค่ะ แล้วแล้วสิเป็นจั่งซี้
แช่น้ำเย็นแล้วก็จับขึ้นมา
แล้วก็เราก็จับตามความงามที่เราเฮ็ดได้ อันนี้ทรายจับ <laughs> เหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง อยู่ได้บ่บูดเร็วพร้อม อั่น บ่ต้องแช่น้ำก่อนลวกก็ได้จ้ะ สามารถเอาลงไปลวกได้เลย
มันจั่งนุ่มใจคันเรา
แซ่บ
อะฮะ
บ่แช่น้ำ
อีหลีครับพี่น้อง
ถุงถุงหนึ่งนี่ได้ประมาณจักจักนั่นทรายคันเราเฮ็ดแล้ว
ถุงหนึ่งลวกแล้วสิได้ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโลเนาะทรายเนาะ
โลแล้วเด็กครึ่ง
แม่นค่ะ
ผู้ใดสนใจทรายทรายเอาถิ่ม
กิโล
สนใจ
ถิ่มเบอร์นะทราย
ถิ้มเบอร์ไว้ก่อนเด้อค่ะ
จำจำเบอร์อั่น
ตอนมีทันไดโลจะเป็นสีนี้แหละครับพี่น้อง สีใสๆจังไหม
อะ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สี่สองสามสอง
สี่สองสามสองตอดตอด <laughs>
ค่ะ
กะกินข้าวครับผมบัดนี้ครับพี่น้องแฟนคลับมากินข้าวนำกันเด้อครับผม
เชิญค่ะ เอามานี่ค่ะ
นะบาน
มื้อนี้ครับอาหารถาดเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ
ตำ
ไม่เอา
แต่แซ่บบ่ครับนี่
มะฮุงกับ
มาส่งให้
ทอดเขียดทอดปลาครับพี่น้อง
แล้วเป้า ให้แม่กินอันนี้เนี่ย
เอ้า ก็สิได้หยิบมาแล้วสิเอานี่ออกคันสิกิน
เอาหยังออก
ตำมะฮุง
ก็สิเอาถือออกจากนี้
อืมเอามาพี่
สิกินบ่
ต้องหน่อยๆเด้อค่ะ
อืม
ห้าบาท โอ้เจ้าขอบคุณก็เป็นทรงนั้นเนาะ
นี่เลยค่ะ
แม่ค้าขอบคุณ
สุดยอดพี่น้อง
ตำบักหุ่งไปไหนพ่อ
โอ้ ลืมลืมลืม
นั้นแล้วลูกชัดลงไป
ลืมค่ะลืมค่ะ
ถ้าเรื่องมันแสบ
ลืมค่ะพี่น้อง เอาตัวน้อย ตัวน้อยที่สุด ตัวใหญ่ก็ได้
นี่แม่ตู้ แซ่บคักเด้แม่ตู้
นี่ค่ะ
เฮ้ยหอมๆครับ
เนื้อขาวจูนพูนค่ะ
กินได้หมดโตบ่จ๊ะ
ปลาน้อยๆมักสูตรแม่ปางนี่โอ้ยสุดคำพรรยายเลยครับ
อืมแซ่บแม่ แซ่บแซ่บแม่
แม่ปางนี่เฮ็ดแนวนี้บ่มีผิดหวังเลยครับพี่น้องอยากให้ได้ชิมรสชาติฝีมือแม่ปางครับผม
นี่ค่ะ แม่ตู้มื้อหน้าแม่ตู้ตึกแหมาแล้วก็มาฝากแม่ปางตากก็ได้
เอิ่มอันนี้พ่อรุ่นเอามาจากทางไหนบุทรายตังก็บ่ทันได้ถามเพิ่นเดะ
แม่ตู้กุมให้แม่พ่อรุนไป อั่น ซีดเบ็ดอยู่หนอง
ขีดเบ็ด
อีหลีติ
กลางนา
อีหลีติทราย
แม่น
<laughs>
มาเอาอีหลีแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้ถึงข้าวปุ้นถึง แต่ว่าข้าวปุ้นกินแต่มื้อเย็นละครับมันเหลือก็แซ่บยังติดใจเอามาจัดอีก
หมานี่ซะมักกินดิบ
ช้อนตักนานไทยเถิดนี่แหละครับข้าวปุ้นอันนี้น้ำแกงป่าแบบเหล่าๆครับ
ซาวซาว เขาเรียก
น้ำ
เขา
เขาพูดซาว
ปลาแดก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดะเสือชื่อมันบ่รู้ต้มเสือน้ำปลาแดะพี่น้องเอ้ยกินแบบง่ายๆมาบาดนี้ มันมีได้ฮ้อนดอกอันนี้มีได้เป่าดอกแต่มื้อเย็นนี่ครับพี่น้อง
เข้าปากได้บ่ล่ะ
ว่าเราเอา โหนี่นำมันเอามีทันได้
เส้นเด้งๆครับผมนี่
อื้อหือ
ว่าเคยคำหลง
โอ้โ
อืม
เค็ม
บ่าวปุ๋ยต้องยอมแพ้ละ
เป็นไดเฒ่า
เหนียวนึบครับพี่น้อง
เหนียวนึบ เหมือนเส้นสดแซ่บ สนใจสั่งซื้อได้เด้อครับพี่น้องครับ
เบอร์โทร ที่วางยานเหรอคะ
นี่ครับไส้ไส้ยังยังไข่อีกหนึ่งไส้
คักอีหลี
ฮะ โอ้แต่เทิงสิกินเขียดเทิงสิกินปลา
นี่ปลาคอ
อืมแม่ลืมจิ้มเขียดตัวน่ะ
ที่เด็ดเลยครับนี่
ชิมให้ใส่แหน่แม่ หืม แซ่บแม่
เป็นไงครับพ่อครับ
ยังมีอยู่เลย
เอาให้หมดแถวๆกับกินมันเฉยๆมันบ่เค็มเกินไปเนาะ
อืม
ขมบ่
ขมๆจักหน่อย
อืม
บ้านผีบ่หลอน
แซ่บอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ทั้งข้าวปุ้นทั้งตำมะฮุ่งทอดเขียด ทอดปลาครับ แซ่บ
กินดิบแซ่บกว่าลวกกัน
แม่นบักโป่งเป่งกินดิบแซ่บ
บัดนี้เรากินข้าวซะก่อนยังเรากินต่อ
กินข้าวปุ้นอย่าว่ากินต่อ
เข้มยับไปอีกมาคือโพด ยับไป เบิ่งตีด้วยนี่ยับไปไหม
อย่ามัน
มันกันนะห่วยห่วย
ระวังมัน
อ๋อ แห่งว่าแห่ง
เราก็มามาเรียกปาก
ทอดปลาเห่าเป็นอะไรลูก
แซ่บเหาะ อืมตอนนี้
โอ้ เดี๋ยวให้ซิมปลาคอก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่แบบสวัสดีจ้าแล้วบ่
ปลาเค็งกัน ฮะ
สวัสดีจ้าแล้วบ่
จ้าแล้ว บ่จ้าก็ให้กินนำแหน่
เยี่ยปาง
นะ
คือเอ็นแนวนี้
เป็นยัง เป็นยังครับพ่อ
มันแซ่บโพดไหม ทอด
ลีลาลีลา
<laughs> ก็นึกว่าจะรสชาติเพี้ยน
อีแมว
ทอดปลาคอครับพี่น้อง
ลีลา
ไปเสิร์ฟเบ็ดได้มามันตายกับมาเอ็ดตะแห้งไว้ครับ แซ่บขนาด
เราสิเคลียร์ออกจากภาคเขา
พญาหน่อยลีลา
ขึ้นนุ่มเนี่ย
แซ่บแซ่บสองรอบแล้วเนาะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
แม่ใส่น้ำตาลน้ำยุนบ่ครับนี่ครับ
พอดีมันแดด ใส่อยู่เด้อลูก
อืม
เอาจางจักหน่อย ถ้าใส่หลายมันก็ดำยามเราทอด
อันนี้โหตะไคร้ครับพี่น้อง
เอาตามเอาจานมาห้องกลาง
เดี๋ยวเขากินข้าวกันยังเลย มีพอแล้วสำนี่เบิด
แซ่บบ่พอ
แซ่บ
พอเอาลงในซ้ำนี่เลยเด้อพอกินรอบต่อไป
แม่นเส้นมันนุบดีเด้ เหนียวนึบ
พ่อใหญ่น้อยบ่เคยมักข้าวปุ้น เรือนเราก็บ่มักอีหลีล่ะไอ้ปุ๋ยมาเด้อปุ๋ยเอ้ย ลูกสาวหล้าข้อย
ห้องลูกชายนำเลยครับ
หล้าไป
ปุ๋ยต้องเว้าสองปุ๋ยเด้
มาเด้อเมฆเอ้ย โอ้เทิง
ปุ๋ยอำนาจกับปุ๋ยตามบางบ้าน
อืมแต่ห้องเทิงสองปุ๋ยแล้ว
ทั้งสองปุ๋ยแหล้ว ปุ๋ยคนเก่งคือกันเด้อจ้ะปุ๋ยอำนาจก็เดือดคือกันเด้อ
อืม
เหี้ยลงตมก็ลง กลิ่นมันเป็นตาเค็มเนาะ ใส่โตมันตอนบ่ทันทอดเนาะ ดิ่งน่ะ
อืมค่ะ <laughs>
เจ๊น้อยเลาก็กินจั่งซี้ตั่วซาย มาเด้อพี่น้อง
กินกบกินเขียดกินได้เบิดค่ะ
อือ เราก็กินตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งยามมื้อแลงนี่แซ่บพี่น้อง กินกับทอดปลาทอดเขียด
ปาแนดเมื่อคืนเราก็กินตำบักหุ่งแล้วว่ะ
แล้วเรากินแต่ขามันมันจะมันดี
ขออนุญาตที่จำหน่อยเด้อพี่น้อง ยังมีอยู่ละ
อืม
เนื้อว่ามันเนื้อปลาทูนะพี่น้องเสียวละ โอ้ยมันยังงาม
เนื้อมันแน่นดีนะครับเนาะ
แดงจ่อยว่อย
นะพี่น้อง มาจำคือเก่าแล้วครับ
กำลังสิเฮ็ดออกมาขายเด้อครับพี่น้อง
อดใจรอสักครู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังเบิ่งอาการอยู่
แต่ว่าเราก็บอกจั่งซี้แต่โดนแล้วเดะไส <laughs>
อืม อืม ของดีรอนานจักหน่อยค่ะ
ชิมเบิ่งกันนะครับ ปลาตอง
กิน อืม ปลาขาวมีตัวหนึ่งเอามาปันกันกินเรา <laughs>
ปลาขาวน้อยสองตัวหมด
จ้ะ
เอิ้นคุณพี่แฟนคลับหมู่บ้านนี่นะเฒ่า
คุณครู
โอ้
อืม
พ่อลุงบ่คุณครู เพิ่นมายามกับเมื่อวานเพิ่นก็มีตั้งแจงมายามแล้วมาธุระผ่านสี่ห้าเที่ยว
อืมแต่มันเอาหัวมาใส่ อั่น ข้าวปุ้นข้อยเนาะ
เพิ่นก็อดมีได้เลยตัดสินใจเฮามาซื้อแจ่วแมงดาเพิ่น เพิ่นสั่งซื้อทางนั้นก็รอบนึงแล้วเพิ่นเอาไปห้ากระปุกแซ่บติดใจหน่อยมีได้ไกล จะอันคำสะอีตัวนี่เราวะเราอยู่ฟ้าหนองสูงไปนี่ ลืมถามซื้อครับเมื่อวาน
อ๋อ
ขอโทษหลายๆเด้อพ่อลุงกับนั่น
มาคอมเมนต์บอกชื่อแหน่เด้อจ้ะ
พ่อลุงกับแม่ป้า
<laughs>
คุณพ่อบอกว่าเบิ่งซื่อซื่อแต่ว่าบ่ได้คอมเมนต์
อ๋อ อืม พอแซ่บ ตำบักหุ่ง ถ้าว่าแซ่บกว่ากินบักแตงอะ
มันหอม
อืมแซ่บคักซั้นอื้อชิมเบิ่ง
ปลาตองตาแห้งมันแซ่บอยู่ได้ลูก
นัว
อ้าว เม็ดข้าวรึอิหยัง
เพลอถึ มันกี่เท้าตอนพอจูดในอันมอดทานบ่
มันบ่อยากก้มลงอะนะ ย้านย้านเพิ่นเห็นกลางหัว
บ่มอดบ่ได้เด้อซัน
จุๆตอนประเดะยังไงนะครับ
เราบ่กิน
พ่อใหญ่ปางให้
อะ ยาย
อือถ้าชิมเบิ่งเอาแซ่บอีหลี
อือ ยายเอาตอนบ่มีก้างเนี่ย อืมค่ะ
แล้วก็เอาผักกระแยงครับตำหุ่งขึ้นมาก่อนมันหอมดีว่ะ กับตำโถเด้อพี่น้องแห้งเฮาเดี๋ยวครับผักกระแยง
ถั่วเราเป็นหน่วยแล้วบ่
เป็นดอกอะ
เป็นดอกแล้ว
ทั่วปีแม่แม่ ปีหนึ่งจั่งได้กินเดะ
อืมมันเกี่ยวข้าว
<laughs>
มันออกดอกแล้วแม่นบ่เฒ่า
ประมาณสองอาทิตย์ ก็
เป็นหน่วย
หากระตายังไงนะ พาไปเก็บโถ
เก็บถั่ว
แม่น
คือสิคุย
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
แซ่บอีหลี
ซอสมันมาขอนอยู่
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
ซอสอยู่ไส
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
ข้อยบ่ได้ใส่ซอสเนาะ
ทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ปางเลยครับพร้อมครอบครัว ขอบคุณหลายๆครับ
ยี่สิบบาท
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
<chuckles>